สวัสดีค่ะ มื้อนี้เข้าสู่แชนแนลแม่ทองมา แม่ทองมาสิพาเฮ็ดหน่อไม้สดไว้กินโดนๆ ขวบปีเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เฮาได้หน่อไม้มาแล้ว เฮาก็มาแกะเปลือก ตัดหม่องใดมันบ่งาม ตัดหม่องใดมันแก่ออก
มาเบิ่งการถนอมอาหารให้มันได้กินโดนๆ เฮ็ดให้ได้กินถึงยามแล้ง บ่แม่นหน่อไม้ส้มเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ มาติดตามเบิ่ง อันนี้ก็ต้องเฮ็ดออกมันงามๆ แต่ก็มีใส่เครื่อง บ่ได้ใส่เครื่องซีล แต่ดูดอากาศออกได้เบิด ติดตามชมเด้อ ท้ายคลิปสิบอก บรรจุหน่อไม้ใส่ถุง บ่ต้องใส่เครื่องซีล จะดูดอากาศออกได้ แบบนี้จั่งได้ใส่กินโดน คนซื้อก็ขาย เฮ็ดแล้วก็ขาย ออกหน่อหลายเฮ็ดก็บ่ทัน ต้องได้บ่แก่มันเฮาก็ตัดออก ใบก็กินบ่ได้
ขั้นตอนที่ 2 ก็เอาหน่อไม้มาล้างน้ำ
เฮาไปล้างน้ำก่อน รักษาความสะอาด
ขั้นตอนที่ 3 สับหน่อไม้ให้เป็นเส้น แล้วแต่เฮามักเส้นน้อยเส้นใหญ่
ยังหลานก็ฮ้องอยากมาซอย หลานก็ได้ สับคือหน่อไม้ส้มนี่แหละ แต่วิธีการบ่แม่นหน่อไม้ส้ม พอแล้ว
ขั้นตอนที่สี่ เอาเกลือมาใส่
เอาเกลือมาใส่ แช่เกลือไว้ประมาณ 15 นาที
ขั้นตอนที่ห้า คลุกหน่อไม้กับเกลือใส่กัน จนหน่อไม้อ่อน จนน้ำขมมันออก
สูตรนี้สิบ่มีส้มเลย หน่อไม้สด บ่แม่นหน่อไม้ส้มเด้อ บ่แม่นหน่อไม้ส้มเด้อ นี่ เก็บหน่อไม้สด เฮ็ดคือหน่อไม้เคี่ยนแหละ แต่มันคนละสูตรค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้หน่อใหญ่ บ่แม่นหน่อไม้หน่อน้อย ถ้าหน่อไม้หน่อน้อยเฮ็ดคือหน่อไม้เคี่ยนแหละ อันนี้มันเป็นหน่อไม้ใหญ่ เป็นหน่อไม้ตง หน่อไม้ไผ่ ลำใหญ่ หน่อใหญ่ เฮาคั้นได้ที่แล้ว เฮาก็บีบน้ำมันออก นี่แหละ นี่แหละน้ำขมมัน สูตรต่อไปเฮาก็ไปตั้งไฟ ตั้งไฟแล้วเฮาก็สิมาซีลใส่ถุง ใส่ถุงไล่ลมออก บ่ต้องใส่เครื่องแพ็ค ไล่ลมออกได้เบิดเลย เฮาไล่ลมด้วยน้ำเด้อนี่เด้อ เอาน้ำไล่ลม วิธีใด ติดตามเด้อค่ะเด้อ ติดตามเบิ่งวิธีไล่ลม เอาน้ำไล่ลมออกจากถุง พอแล้ว
ขั้นตอนที่ 6
กรองน้ำขมมันออก หั่นเฮาก็มาต้มอีก ต้มบ่ต้องใส่น้ำเด้อค่ะเด้อ ต้มไฟอ่อนๆ
ขั้นตอนที่ 7 เอาหน่อไม้มาตั้งไฟ บ่ต้องใส่น้ำ เปิดไฟอ่อนๆ จนหน่อไม้เหลือง
ต้มประมาณ 30 นาทีค่ะ
ขั้นตอนที่ 8
ต่อไปเฮาอันนั้นแล้ว พอเฮาหน่อไม้เฮาไปต้มให้มันเหลืองแหละ ประมาณ 30 นาที พอได้เหลืองได้ที่แล้ว เฮาบ่ต้องเอามือจับเด้อ ใส่ถุงเลย โล ส่งกิโลละ 50 บาท ครึ่งกิโลก็ 30 บาท มาเบิ่งขั้นตอนวิธีไล่ลมเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ ขั้นตอนนี้สำคัญเด้อ ถ้าไล่ลมบ่ได้ หน่อไม้เจ้าก็สิเน่า ไล่ลมออกได้เลย วิธีไล่ลม ตัวนี้ลมติดเลย ถ้าย่านบ่นั่นก็เอาเทื่อละสั้น ที่ไล่ลมเด้อค่ะเด้อ ไล่ลมด้วยน้ำ บ่ต้องใส่เครื่องซี เครื่องไล่ลมดอก ได้แล้ว ไล่ลมออกไปแล้ว แล้วก็ได้แบบนี้ ได้เป็นหนึ่ง มันขาดกันละหมดแล้ว ไล่ลมแบบนี้ ไล่ลมออกหมดเลย ไล่ลมออก งาน ลมออกแล้ว มัดไว้ ถุงนี้มาซ้อน ต้องซ้อนสองถุงกันไว้ ย่านลมมันเข้าได้ ไล่ลมอีกรอบสอง ถุงสองก็ไล่ลมอีกรอบสอง นึ่ง 15 นาที หรือ 20 นาทีก็ได้ ถ้าย้านมันฮ้อนบ่ทั่วถึงก็เอา 20 นาที ปัญหาขั้นตอนสุดท้าย เราก็เอาเชือกมามัดแขวนไว้ แขวนไว้ในที่ฮ่ม หน่อไม้บ่มีแข็ง มีแต่นิ่ม สูตรนี้หน่อไม้เก็บได้ดน เป็นสูตรหน่อไม้สดเลย ไล่ลมค่ะ ไล่ลม บ่มีเครื่องซีลไล่ลม เราต้องเอาแบบนี้ แบบธรรมชาติ ธรรมชาติเฮา ถ้ามักคลิปนี้แล้ว กดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ด้วยเด้อค่ะเด้อ กดซับสไครบ์ให้นำแน่ ซอยแชร์ ซอยกด
ขั้นตอนที่ 9 เอาไปนึ่ง
สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ มักคลิปนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะเด้อ